Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์ โอเคครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาวิทยาท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม uke-uke นะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กันใน Game Ratchet and Clank นั่นเองนะครับใน part ที่ห้าแล้วนะครับตอนนี้เราก็มีบททดสอบนะครับของเอ่อ Ranger นะครับที่เราต้องฝ่าฟันผ่านไปให้ได้นะครับมาลุยกันเลย ด้านนี้มีหุ่นยนต์กัปตัน
Greetings, cadets, and welcome to the Captain Qwark Fitness Course.
ควาร์กด้วยนะ อ่าเป็น Fitness Course
Here you'll work on your physical strength as well as your, uh,
อ่า เพิ่ม แบบอ่า
thinking strength.
physical strength นะครับคือพลังแบบ
Are you ready to get started?
กายภาพอะไรประมาณนี้
Then let's go!
โอเค ฝึกฝนทักษะด้านความแข็งแกร่ง ฮึบโอเค ชิวๆกระโดดขึ้นไปโอเคฟึบ ฮึบ ฮึบ โอเคฮึบฮึบโอเคไปทางไหนต่อ ทางนู้นมั้ง โอเคทางนี้ทางนี้ ฮึบฮึบโดดโดดโดดอื้อ
Congratulations on reaching the summit of justice.
เรียบร้อย
Your quadriceps must be burning with righteousness
ตัวนี้อะไรเนี่ย
and pain.
อ่ะฮะ อ๋อโหนี่กระโดดวู้ฮู้ วู้ฮู้ ฟึบอ่าผมเมื่อกี้ผมก็ยิงกระสุน เฉยเลย ไม่ได้สังเกตข้างบนครับอ่าโอ เค
It's time to ascend to the Tower of Power. Here you must leap from platform to platform.
เก็บก่อนเก็บน็อตก่อน วันนี้มีน็อตให้เก็บเก็บก่อนโอเค
And like this, these pieces will move to one position, and then without so much as a warning, shift to an entirely different position.
โดด โอเค ฮึบโอเคก็ไม่ยากอะไรนะ ฮึบ ฮึบโอเค ฮึบ ตัวนี้อะไรเนี่ย ฮึบอ๋อนี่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 รอครับรอรอ ฮึบ ฮึบโอเคถึงแล้วฟึบฟึบโอเค เฮ้ยโอ๊ยติด ฮึบ ขึ้นไปดิขึ้นดิ เอ้ามันไม่ขึ้นครับ อ๋อมันติดมันติดฉาก เอาขึ้นดิเออ เอ้า แค่นี้ก็ยืนไม่ได้เหรอ เออกระโดดขึ้นมาอย่างนี้ก็จบละ โอ้ชิบหายตัวนี้ตกตายนะครับ ฮึบ โอเค ตรงนี้ยังไงเนี่ย หาชิบหาย ยังไงวะ เอาเอาไปไงล่ะทีนี้เอาเอาเอาสวยแล้วกู โอเค โอ้นี่อย่างนี้ได้โอเคอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค ฮึบน่า
Congratulations, you conquered the Tower of Power. Head to the main platform to claim your prize, Ranger.
โอเค ยังมีอีกยังมีอีก ให้โดดไปไหนไปตรงนู้น เฮ้ยยาเฮ้ย มันไม่ถึง จริงๆมันก็กระโดดสองทีแล้วค่อยกด X ค้างครับ เออ ไม่เป็นไร เอาใหม่ได้ มันพลาดนิดหน่อยฮึบอ่า แล้วอย่างงี้ครับ อ่า อย่างงี้น่าจะถึงแล้วแหละ โอเค เรียบร้อย วู้ฮู้ถึงแล้ว อะไรเนี่ยบท ทดสอบกระจอกกระจอก
Last cadet that got this far went on to become...
โอ้โหเอ้ย ได้มาแล้วครับน็อต ทอง
But the guy before that... Oh, yeah, same thing.
Unlock
Guess this training course isn't very good at training.
Extra Pause menu แล้ว unlock อะไรได้วะ นี่เอา extra หนึ่งอัน อ๋อ เก็บไปเรื่อยๆมันเอาไปแลกของได้ครับ อืม แล้วอันที่เหลือมันหาจากไหนล่ะ อ่ะ นั่ง จึ๊บ โอ เคขับไปส่งหน่อย
I see you just finished my training course. Aren't you just full of
อ่า นายผ่านแล้วนะ โอเค
stuff you can do? Meet me outside the Hall of Heroes. I have an assignment for you.
เจอกันที่ข้างนอก Hall of Hero โอเค ก็อย่างเดี๋ยวเดี๋ยวไอเรือนี้ก็พาไปส่งนะครับ ดูดูดูทูนนี่เจอแล้วกัปตันควักครับ เทียบท่า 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 โอเคถึง ลง ไปหาครับ กัปตัน ผมมาแล้ว
Since you're now uh, one of us,
One of us อืม
I thought it was time to get you a new ride.
ว้าว
Whoa, a Class G Star Jumper? Is this for me?
ให้ยานใหม่เหรอฮะ
Technically, it's Galactic Ranger property, but if you survive, uh, complete this super secret yet completely on the level mission, she'll be yours to use however you like.
อืม อือหือ อื ม
What is this secret mission?
อะไรคือ Secret Mission
I call it Operation Falling Star.
ฉันเรียกมันว่า Operation Falling Star ปฏิบัติการดาวตก
Congratulations, Cadet. You've been selected for Operation Falling Star.
อื ม
Galactic Ranger Intel tells us Chairman Drek has a state-of-the-art weapons lab in Nebula G thirty-four.
อือ หือ
Your mission is to destroy his top-secret project without, and this is important, telling anyone.
<laughs>
Ever.
Silly ever
Seriously, this is our little secret.
จริงจังนะเนี่ย นี่มันก็
Sure, but I don't see why.
ไม่ค่อย จะความรักเท่าไหร่
Please save your questions until the end of the presentation.
อืม
You'll need to access Drek's laboratory using a trespasser, your wits, and the kind of fortitude normally found in more seasoned rangers.
กรุณา ปกป้องคำถามคุณอะไรวะอ่าน ไม่ทัน มันพูดเร็วมากอะ
Get in, destroy whatever he's working on, and get out. I'll monitor your position from here. Good luck.
อือฮึเดี๋ยวมันจะ ดูเราอยู่
I wish I could be there to see you off, but I have an
โอเค เรามี quest นี่ครับ
urgent appointment with my acupuncturist.
ขึ้นยานเรา
Call me when you arrive at G thirty-four.
โอ้โห ยานอย่างเท่ ยานใหม่ให้ยานใหม่ เรามียานที่ Nebula จี สามสี่ แต่เราจะไปอาริเดียก่อนไหม เฮ้ย อันนี้ที่เคอร์วาเนี่ยมีน็อตทองอีก ที่เวอร์ดินก็มี มันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวต้องไปตามล่าเก็บทีหลังนี่ครับ เราไปนี่ก่อนแล้วกันนะครับ Nebula จี สาม สี่ นะฮะ Journey outside the airlock โอเค ออกไปข้างนอก airlock แล้วก็ search Bark Warship for weapon โอเค ไปครับ
You got it, Captain.
ฮู้ฮู้นี่นั่งยานไปแล้ว Nebula จี สามสี่ น่าจะเป็นสถาบันวิจัยอะไรทำนองนั้นนะฮะ ไม่ก็ยานอวกาศ นี่จอดเทียบท่า ยานใหม่โคตรเฟี้ยวอ่ะ มีรูปเราแปะด้วย น่าจะรูปเราใช่ไหม
You finally have enough.
ทำหน้าซะโหด
Captain, come in. Clank and I are in position and ready to commence Operation Falling Star.
อื ม
Copy that. You're clear to move in. I'll monitor your position from here.
อือฮึ มันดูเราผ่านมอนิเตอร์อยู่ โอเค อันนี้เติม นี่อัปเกรด อัปเกรดได้ ผมอยากอัปเกรดปืนเนี่ย ปืนนี้ดูมีประโยชน์สุดแล้วตั้งแต่เล่น มา
Take your time. No, really.
ฮึบ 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 โอเค โอเค ฮึบ โอเค เราอัพสุดเท่าที่อัพได้แล้ว โอ๊ย อ๋อ ยังมีอีก ยังมีอีก แป๊บนึง นี่นี่นี่ ข้างล่างนี่ ข้างล่างนี่อัพต่อได้ครับ เอ้ย อัพ อัพให้สุดไปสักทางหนึ่งไหม อัพอย่างนี้ก่อน เพราะว่าข้างล่างยังลงไปไม่ได้ โอเค เงินหมดนะครับ โอ้โห แล้วไปเอาปืนยิงทำไมเล่า กระสุนยิงไม่ค่อยมีอยู่ โอเค น่าจะไม่มีอะไรนะฮะ เราน่าจะต้องวิ่งออกไป โอ้โห แมป อือหือ โอ้โห แบบไม่ใช่ใกล้ๆนะจ๊ะ ไปทางไหนก่อนดี ทางนี้ก็ไปได้ ผมไปทางนี้ก่อนดีกว่า
My sensors have picked up one of Drek's prototypes outside his airlock.
เอ้ย อ่า อ๋อ เปลี่ยนเป็นในนี่ฮะ ให้แคร้ง เราได้เล่นเป็นแคร้งอีกแล้ว
Be careful out there, pal.
The real side the airlock โอเค ต่อยได้ใช่ไหม เอ้ย เอ้ย นี่โหดเว้ย โหดเว้ย จะไฟเหรอ <laughs> อย่างเถื่อน ไอ้พวกนี้ทุบได้เนาะ ปิ๊บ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  ได้ในเป็นแคร้งแล้ว แคร้งน้อยผจญภัย นี่ ต่อย ปั๊บ ตัวเปิด โอเค ต่อยนี้ก่อน
Hmm.
เออโอ้กระโดดกระทืบได้เหมือนกันเว้ย มันต้องไปตรงไหนอ๋อตรงนู้นนะ ฮึบ ไปปึ๊บอ่าโอเคเราก็เด้งดึงเก็บ
What is that?
นี่อะไรเนี่ย เอามาติดเฉยเลย
How fortuitous. It is a Gadgetbot upgrade chip.
<laughs> น่าจะเป็นอัปเกรดชิปอ๋อ
Hmm. My upgrade should allow me to reprogram these Gadgetbots.
แล้วเอาอีบอลนี่มาจากไหน
How you doing out there, Clank?
I just picked up a new gadget.
ฉันเก็บ gadget ใหม่ได้
Oh man, what'd you get?
อืม
You know you have to share whatever you found.
I think I will save these for me, thank you.
มาแชร์กัน หน่อยนะถ้าถ้า เราเจอกันอ่ะ
But there is still a prototype device nearby. I will collect it for you.
อื ม
Oh, fine.
อ๋อเหี้ย โอเคแล้วเราหาอีลูกๆชาร์จไฟตรงไหนครับ หาไม่เจอ เนี่ย อ่ะแล้วเราจะชาร์จไฟไงอ่ะ เราเปิดประตูไม่ได้ครับถ้าไม่มีอีลูกๆนั่น อ้าวประตูตรงนี้ก็เปิดไม่ได้เอาเอาไงวะเนี่ย โอเคเปลี่ยนเป็น power board ได้โอ้เยี่ย นี่ อ๋อเปลี่ยนอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ <coughs> เพิ่งรู้นะเนี่ยอืม ให้หวัดดี โอเคหวัดดีเพื่อน อ๋อมันทำเป็นสะพานได้เยี่ยม อึ๊บโอเค เจ๋งมากเพื่อนรัก นี่อะไร อ๋อพังได้ ฉันเก็บนายมา แล้วก็จะพานายไปไหน เอาไว้ตรงนี้ก่อน โอเค มันเป็นสะพานอยู่แล้วเราจะข้ามไปตรงนี้ยังไง นี่เออเปลี่ยนหุ่นเออนี่นี่นี่ อันนี้เราก็ใช้หุ่นอะไรก็ได้ครับ มาทุบตรงนี้ก่อน ตรงนี้มีของฮู้ฮู้ ไปครับไปครับ มีสะพานให้แล้วครับ ฮึบ เออกบเหรอกบกบเหรอกบเหรอตายหมดตายหมด
That was impressive.
ฮึบ ฮึบเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ นี่อันนี้อะไรอ่ะ
Hmm. My upgrade should allow me to reprogram these Gadgetbots.
โอเคแปดพันแปดแล้วเยี่ยม หยิบมา เอาไปไหนอ่ะ เอามันไปไหนเนี่ย อ้าววีน หาทางไปไม่ได้ อ๋อ นึกออกแหละ ก็ต้องมาตรงนี้แหละนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสะพาน นี่ไง นี่ อ๋อ ต้องถอยมาหน่อย เรียบร้อย อืด เรียบร้อยฮะ กลางสะพาน ไปต่อ ไปต่อ ฮึบ อ้อ แป๊บนึงครับ ขอปรับไมค์หน่อย ไมค์แม่งตก โอเค มาตรงนี้ ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้เครื่องชาร์จไฟลืมไป โทษที ฮึบ เอ๋
My upgrade should allow me to reprogram these gadgetbots.
อ๋ อ เราเรามาเก็บของเก่าก่อนฮะ อันนี้เก็บได้ มานี่เพื่อน my friend มานี่มานี่มานี่ นายต้องกลายเป็นลูกบอลพลังงาน ฟรึบ อ่า เปิดประตูเรียบร้อย อ่าเจออีกตัวหนึ่งแล้ว เก็บครับ
Quite the puzzle.
ขึ้นมาข้างบนก่อนละกัน อึบ อ่า โอเค ดึง เก็บไปตัวหนึ่ง เยี่ยม เจ๋งเป้งไปเลยพวก ปึ๊บ เปลี่ยนเป็นไฟฟ้า อึ๊บ อ่า โอเค เปิดประตูได้ เอ้ย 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 เรียบร้อย อ่า ถ้าให้เดานะ ผมว่าต้องเก็บตัวนี้มา ฮึบ อ่า ไป ไปด้วยกันนี่แหละ นี่ครับ ไฟฟ้าครับ เอ้ย ชาร์จไว้ก่อน เดี๋ยว ทุบอันนี้ก่อนงก ฮึบ เอ้ย ผมเก็ตและ ชิวๆอ่ะ ไม่ยากครับ ก็เก็บตัวนี้มานะครับ เพราะเราเอาตัวเมื่อกี้ไปเปิดพลังข้างในแล้ว เปิดประตูข้างใน โอเค ไอตัวนี้ก็ เออ ชาร์จประตูนี้ ส่วนไอตัวนี้ก็ปิดครับ ไปชาร์จอันนู้น โอเค ประตูเปิด เรียบร้อย ชิวๆอ่ะ
Ah, there they are.
เฮ้ย รองเท้า รองเท้าอะไร ให้ไอ้นี่แน่เลย Ratchet เนี่ยครับ โอ้
Come in, Ratchet.
บันไดเปิด
I just located a pair of Magna Boots.
Magnet Boot อ๋อ
Returning to your position now.
รองเท้า เอ่อ พลังงานแม่เหล็ก
Awesome. I always wanted a pair of Magna Boots. Good work, pal. See you in a bit.
โอเค เดี๋ยวเราไปหา Rash กันนะฮะ Ratchet ฮึบ โอเค ฮึบ ออกไป เดินกลับเข้าไปครับ ตึ๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
Too puny to wear the Magna Boots himself, Clank returned them to Ratchet.
เย้ ได้ รองเท้าใหม่แล้วไงเพื่อน ย่า Top Secret Black Research Project
Ratchet, what's your status on Operation Falling Star?
Um, we got a little distracted. We're on it.
Run it เราต้องไปทำอะไรต่อครับ อืม Search the Black Warship Weapon มันไปยังไงนี่ดิ ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ครับ ต้องไปทางใดสักทางหนึ่งอะ เนี่ย แถวๆเนี้ยไปได้ ไปยังไงล่ะเนี่ยทีนี้
The door was locked, leaving our heroes stranded up a very particular creek without a paddle.
อ่ะเปิดเฉย โอเค
If only they had a trespasser.
นี่ อ่าขี่ยานออกมา
According to my database, we are headed to a shuttle designed for transporting Drek's high-value experiments.
ให้ขี่ยานออกมา เยี่ยม
Well, I'll give him this. He stays busy. Let's go see what he's been making.
มามั่วๆก็ไปได้นะฮะ เฮ้ยเสียงผมค่อนข้างเริ่มจะแหบแล้วขออภัย <coughs> อืม จอดยาน โอ้โห เอาตูด เอาตูดเสียบอย่างเงี้ยนะ อ่า เข้ามาในยานละ
Intruder detected. Intruder detected.
เออหือ เจ๋งเป้งไปเลย บุกเข้าไปในยานครับ หุ อะไรวะดี my friend อยู่ตัวเดียวเด็กกาก ตัวเดียว อยู่ตัวเดียวผมไม่กลัวเลยฮะ ไอ้พวกเนี้ย โอ้ โอ้โห โอ้โห หลายทางเกิน หลายทางเกิน ตัวไฟ ตัวไฟเหรอ มา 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 มันไปทางเดียวกันเปล่าวะ โอ้ ทางเดียวกัน เดี๋ยวเราไปเก็บตัวนู้นด้วยฮะ จะได้น็อตเนี่ยฮะ โอเค ฮึบ ลบ ฮึบ ลบ ฮึบ อะไร โอ้ย โดน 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 โอ้ย โดน โดน เฮ้ย โดนเฉยเลย อยากได้ยามากตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย ลบ โอ้ โอ้โห ตาย อื้อหือ แรงมาก โดนหน่อยเดียวตาย เดี๋ยว มันต้องมีอะไรเล่นกับมันแล้วแหละ นะฮะ ระเบิดเดี๋ยวน่าจะใช้ได้ผล เดี๋ยว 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 เนี่ย ไอ้นี่สู้ง่าย ไอ้นี่สู้ง่ายไม่เป็นไร ไอ้นี่ไม่ต้องใช้อะไรเลย เออ อ๋อ อยู่ๆขึ้นมาผมก็งง ตายไหมนะ ไม่ตาย ฮึบ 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 เออ โอเค คราวนี้เราจะไม่งกเลยฮะ เออ เออ เอาไปกิน วู้ฮู้ เออ เออ เรียบร้อย ตายดิ ตาย เออ ผมไม่ยอมตายเว้ย ผมอยากได้เลือด มันไม่มีเลือดให้
Look at this baby. Ain't she a beaut? Automatic lock-on,
อือหือ
parasitic payload.
นี่ไงนี่ไงตรงนั้นเลือด
Why do the warbots get take out the Lombax?
เออ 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 โอ้โอ้โอ้ เออ เฮ้ย โดนตัวเองด้วย เออ เฮ้ย หลบ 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 เออ เออเอาไปกินฮู้ฮู้ เออเฮ้ยหลบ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 เออไอ้อ้วนไอ้อ้วน เดี๋ยวตัวเดียวไม่ไม่กลัวครับ โอเคขอบคุณที่ยิงให้ thank you เออ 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 ปืนใหม่ โอ้โห ปืนใหม่
Unauthorized weapon removal detected. Self-destruct sequence initiated.
โอ้ต้องออกเหรอ ต้องรีบออก ครับ
Ratchet, we must keep moving.
อา สอง
That's Clark's property!
เออ เออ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 ไม่สู้ไม่สู้ไป แล้ว
This doesn't look good.
เสียเวลา ไปก่อนฮะยี่สิบวิ
Ship will self-destruct in twenty seconds.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
Come on, come on!
เอ้ยลบลบ
Oh dear.
โอเคออกทันครับอืมยานระเบิดพอดี คือจังหวะพวกเมื่อกี้เราสู้ไม่ได้นะครับถ้าสู้มันจะเสียเวลานะครับ เนาะ เรียบร้อย Escape the warship
The door was locked, leaving our heroes stranded up a very particular creek without a
เราได้ปืนมาใหม่แล้วเราเซตปืนยังไงฮะ
paddle.
Gadget นี่ weapon เฮ้ยอันนี้น่าจะแจ่มอยู่ว่ะ ผมว่า อันนี้เหรอ Change slot โอเค
If only they had a trespasser.
แล้วมันเปลี่ยนยังไงอะ เปลี่ยนสล็อตแบบนี้อะเอามาไว้สล็อตอย่างนี้ยังไงวะ ลองแป๊บ น่าจะต้องย้ายแทนในพวกนี้ ผมเอาอีระเบิดนี้ออกไปแล้วกัน โอเค เอายังอยู่โอ้เชิด
I got an idea.
เติมครับเติม โอเค มันเปลี่ยนตำแหน่งยังไงวะ อึบ อ่ะแล้วก็เอากลับมาไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยมันเปลี่ยนยังไงแต่ช่างมันเถอะครับเรากลับไป หากัปตันบล็อก
Let's pick a new planet.
น่าจะต้องกลับไปส่ง quest หรือเปล่า เดี๋ยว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  ออกมาก่อนครับ อ่า require rescue skid mac mac from Ardia โอเค ไปที่ Ardia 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 โอเค
Ready to fly.
ไป ฟูฮู นี่ขับยานนี่ เรากลายเป็นเรนเจอร์เต็มตัวแล้วนะฮะ อาร์ดีเดียเชียว อ่ายานมาอย่างที่ นึกว่าสตาร์วอล จอดครับ รึบอ่าออกมาใหม่แล้วจ้า อย่างเฟี้ยว
You finally have enough bolts to buy a
Wait, is that Skid McMarx up ahead?
ว้าโอเค
Oh, someone help me!
เราเหลือไปส่งคงส่ง quest นะครับ ไปหาแม็กมาร์คแล้วก็ไฟสกิทเอเจนต์นะครับ แล้วก็เออภารกิจก็มีเรื่อยๆแหละนะครับยังไงวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ถ้าชอบและ Ratchet and Clank ก็นาเมนไว้ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์เยอะๆนะ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ไปแล้ว บาย